สวัสดีครับทุกคนครับ ผม พี เจ ที ศูนย์ ครับ ก็ยังอยู่กันในเกม Slam dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นศึกของทีม 3Center นะครับ ใครจะไปคิดว่า Center จะมาจับทีมเดียวกันนะครับ โดยในทีมผมจะมีผมที่เล่น Uozumi จุนนะครับ ซ้ายสุดเลย ลิงจ่าฝูง คนกลางก็คืออาคางิครับ ก็กอริของเราไงครับ คนสุดท้ายในทีมผมก็คือกอและหรือทาคาซังโงะครับอ่ามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะเล่นกันยังไง ใครจะเป็นคนทำแต้ม ใครจะเป็นคนยืนใต้แป้น ไปดูกันในเกมดีกว่าครับ เริ่มเกมมากอริได้จัมบอลครับ มาดูกันว่าใครจะได้บอลแรกครับ นั่นก็เป็นทีมผมได้บอลอยู่แล้วครับ 3Center ขนาดนี้ ดังไปก่อนเลยดีกว่า เอ้ย มันดักทางได้ เอ้ย โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่มีคนทำแต้ม อ่ะ ผมต้องไปยืนใต้แป้นละ คนอื่นจะได้บอลใช่ไหม เอาเอาเอาไม่มีคนได้ เอ้ย โอ้โชคดีไป มันช่วยไม่ลง เอาเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆส่ง วิ่งกันช้าๆงั้น เอ้ย ไม่ลงอีก ผมต้องใส่เองก็แหละ ปัง เรียบร้อย เปิดไฟ เอ้า นายมองเห็นฉันหน้าตาคล้ายๆกับลูกคาว่าหรือไง ก่อนและพูด เอ้า ชิบหาย กดส่งผิด ไม่ใช่หรอก ปึ๊บ ฟุกุดะ เอ้ย ใจเย็นเพื่อน ถึงจะวิ่งช้าแต่ก็ตกไกลอยู่นะ ส่งมาได้เพื่อน เออ ก่อนแล้วต้องเอาบ้างแล้ว ดังไปสองทีครับ เหลืออาคังงิยังไม่ได้ชูดเลย เฮ้ย ปล่อยมันเข้ามาใต้แป้นได้ไงวะเนี่ย เราเนี่ย
褒めてくれ。
ส่งกับเพื่อน
よしよし、いいぞ。
เดี๋ยวไปรอให้ก่อน <coughs> แจม รีเบายังเก็บได้อยู่ ยังเก็บได้อยู่ อย่าสนใจเริ่มใหม่ สวยเพื่อนสวยลงแล้ว เออ เราต้องไม่ยอมแพ้ครับ ต้องหน้าด้านชูดเข้าไว้ครับ ต้องรับต้องรับ ปึ๊บ มันเข้ามาแล้ว เอ้ย นั่นไง อย่า อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ส่งบอลเพื่อน ดูด้วยว่าเซนเตอร์สามคนนะ เฮ้ย ส่งผิด เอาเลยก่อนแล้ว เออ ไม่มีใครโทษนายหรอก ทำแต้มได้ทำเลย อุ๊ย เออ รีบาวก็เสร็จผมสิ โอ้โห ส่งมา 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 เอ้า ไม่ส่งให้ผมวะ จัดไป เพื่อน ลุย สบายก่อนแล้ว บอก ของงี้นิ่มๆ เอาละครับ ทีมนู้นจะทำไง เอ้ย มันชุดเลยว่ะ ต้องประกบดีๆแล้วแหละ ครั้งนี้ เอ้ย ก่อนแล้ว ใจเย็นใจเย็นเอามันชูดอีกแล้วเอ้ยอือ
絶対勝つんだ。
มันดังมาเสร็จเสร็จ ผมนึกว่ามันจะชูดไงผมก็เลยเดินออกไป ส่งกลับมาก่อนตั้งบอลครับ หลอกไปสิหลอกไปสิอ้าวไม่รอรับบอลอีกอาคางิเอาบ้างดินายมีสเต็ปในฝันอยู่นะ เอ้ยเอามาเลยก่อนแล้วดูดูฝั่งนู้นก็คงเซ็งอ่ะถึงจะมีคนดักรอนะแต่ว่ามันต้องตบไวพอๆกับตบลิงอ่ะเอ้าเอ็งตาฝาดอีกแล้วเหรอ ทีมนายน่าจะสายตากันไม่ค่อยดีกันนะ ส่งผิดหลายทีเลย ดังไปสิครับเพื่อนนั่นไง เป็นการคอมโบกันที่ดีมากเลยนะครับระหว่างอาคางิกับกอแระเนี่ย อ้าวมันจะดังกลับหลังอีกแล้วเอ้ย ตกกันไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมเรานำอยู่ เอ้ามันตัดบอล ใจเย็นเพื่อน โอ้ย กอแระเรานี่ top form มากอะครับ ผมบอกเลย เอ็ม วี พี แน่นอนแบบนี้ ถ้าชนะนะอุ้ยมันล้มอีกแล้วโอ้ ไอ้ลูกเขาว่านี่มันกะทำให้เราล้มทุกครั้งเลยแล้วก็ ดังกับหลังใส่ อ้าวกอแรกไม่ชูดวะ ของทำไมตั้งบอลใหม่ เอ้าอาคางิไม่ชูดเลยอ่ะ เออ โอ้โหอาคางิน่าจะไม่ได้ชูดแน่เลยดูทรงแล้ว
まぐれがあるか。
ตบไปดิเฮ้ย โอ้ไม่มีใครซ้อนจังหวะสองอ่ะ ส่งมาเพื่อนก่อนแล้วเข้ามาดิเอ้า ชุดบ้างเหอะเสร็จในฝันนะเนี่ย ต้องให้ก่อนแล้วจัดเองหมดเลยเหรอ ชูมือชูมือ อ้าวชิบหายละเออ turnover ดี turnover ไปดีคนอยู่ใต้แป้นตั้งเยอะ เอาเลยก่อนแล้ว เสร็จก่อนแล้วกันหมดดูแต้มห่างสองสองเท่าเลยเนี่ย เจอทีมยักษ์ใหญ่ไป อ่ะยังเข้ามาแล้วเอ้ยมันมาสู่เดิมแล้วปัง
一つ教えといてやるぜ。
ก็ยังกันไม่ได้กันอยู่ดีคงมาเรื่อยๆครับท่าเนี้ยบอกเลยถ้าหากินเขา
バスケットは算数じゃない。
ส่งมาส่งมาตั้งบอลตั้งบอล ตั้งบอลก่อนตั้งบอลก่อน เอ้าอาคางิบอกทนไม่ไหวแล้ว ปังโดนไปเรียบร้อยเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนอย่ายอมแพ้เอ้ยส่งทำไมมาเดี๋ยวปั้นให้เอาไป ต้องลงแล้วจังหวะนี้ เอ้ยอาคางิเองชุดไม่ลงเลยอะ โคตรซวยเลยอาคางิบอกส่งมาขอสักลูกเว้ยก่อนแรกบอกไม่ทันแล้วว่ะเพื่อน สิบวิสุดท้ายครับ มาดูอาคังิจะได้แต้มไหมอย่ารีบชูตให้ลงดิ จะได้ให้อาคังิชูตเทนไซแน่นอนครับ เทนไซเหรอ เทนไซเหรอ อุ้ย เสียดายอะ จับบอลไม่ได้ สามวิเว้ย เอาหน่อย อาคังิ อ้าว โอ้ มันเข้าไปใต้แป้นไม่ได้ ผมเลยต้องชูต <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีม 3Center นะครับ โดยคนทำแต้มหลักของเกมก็คือกอแระนะครับ ถือว่าเล่นได้เด่นกว่าทุกคนในทีมเลยครับ และก็มีผมคอยคุมใต้แป้นครับ คอย rebound และคอยช่วยบล็อกอยู่บ้างนะครับ ในส่วนกอรี่ของเรานะครับ ก็ยังมีบทบาทนะครับ เขาช่วยรบกวนฝ่ายตรงข้ามและช่วยเก็บบอลได้ครับ แต่ว่าด้านการบล็อกการ rebound อะไรอย่างเงี้ยยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีมากเท่าไหร่ครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ